สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พีเพื่อนน้องๆท่านมาดูเหรียญสิบบาทนะครับท่านปีพศน,นี้ว่ามีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผมจะบอกเลยว่าถ้าใครมีรวยเละแน่นอนครับท่านขอเก็บไว้นะครับท่านอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับสวัสดีครับพี่ๆเ,เพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแทง เตนานามคุณเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลปดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านเราไม่รู้ครับว่าจะเป็นปีปศอ,อะไรจํานวนการผลิตจะิ่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตัวอยู่ที่เหรียญประมาณเท่าไหร่นะครับสําหรับเหรียญน,นี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบซองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับจิวปริกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองกลายเป็นสีดำแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้ทําการล้างอะไรเลยนะครับสวยงามมากนะครับแบบนี้ครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้ง่ายนะครับเนี่ยเหรียญยังคมชัดเจาะเลยครับสำหรับบรุษูกพงท่านดู่ครับเนี่ยใกล้ไปเลยครับแต่ยังไม่ได้ทําการล้างครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับท่านขอให้พี่เพื่อนๆท่านอันนั้นด้วยมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเนี่ย ขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองก็มีการสิร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับท่านร้อยบุตรแล้วมีก็มีครับแต่น้อยมากนะครับสำหรับเรียนนี้ครับไม่ถึงกับเยอะๆอะไรเลยครับเนี่ยสุดยอดยิงครับแบบนี้ครับหายากมากเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าที่จะให้สมบูรณ์แบบนั้นต้องดูแลซีเท่านั้นนะครับท่านแบบนี้มันคงไม่มีแน่นอนถ้าอยู่ในระบบมุนเวียนนะครับท่านประเทศไทยครับพอส้อนกัันห้าร้อยเอยไม่ใช่ห้าร้อยสี่สิบหกหรอครับ ประเทศไทยเอาอสันบลิลปศ2546ครับท่านนี่ครับ46นะครับ2546ครับเพ็เเ้ยนชัดเจนนะครับส่วนตรงกลางคือพระปางวัดเดืนอนร่าวารามต่ำลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างจุดเกิลลสดสบาทไทยแล้วก็10บ,บาทอะไรบีน,นะครับสำหรับปีพศ2546นี้นะครับท่านของกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมน,นะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับปี46นี้อยู่ที่ สี่เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่านสี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่านในระดับยูนซีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบาทนะครับ่วนเดยนที่ผ่านการใช้ั้นตูอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบาทเลยนะครับจุดขายอยู่ที่ไหนเลยครับจุดขายอยู่ที่นี่ครับปีพศนี้ครับคือสี่หกนี่แหละครับตอนนี้กําลังดังมากเลยครับในโชวเชี่ยวครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับหลอดปีพศนี้ครับนี่ครับปีสี่หกนี่คร ท่านไม่เชื่อก็ลองค้คนเข้าไปหาดูว่าปีสี่หกสี่หกเนี่ยมันเกิดอ,อะไรขึ้นท่านจะหาดูเองเท่านั้นเองนะครับ